สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับตัวตัดหัวคันนานะครับตัวนี้นะครับอ่าก่อนอื่นก็ตัวนี้เป็น ตัวถ้าลงสุดจะเป็นสวิตช์ดับนะครับอันนี้ก็เร่งกระต่ายกระเต่านะครับถ้าเครื่องเย็นให้ดันมาสุดครับข้างบนเลยครับก็จะเป็นโชคนะครับตัวนี้ก็เป็นก๊อกน้ำมันนะครับถ้าเปิดให้เปิดมาด้านนี้นะครับถ้าปิดปิดเข้าข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องอ่า Honda นะขนาดสี่แรงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับถาดนะครับ ให้เอียงด้านข้างครับมันจะมีสองใบมีดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับความเร็วนะครับอันนี้ก็มีตัวกำให้เดินนะครับกำให้ขึ้นใบมีดนะครับ มีแค่สองอย่างนะครับนี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ อ่าหัวเทียนแล้วก็สูงต่ำปรับระดับในการตัดตรงนี้นะครับ นะฮะตัวด้านข้างก็มีตรงนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตรงใบมีดนะครับใบมีดสองใบนะครับ อ่าอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า นะฮะอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวผมเก็บงานให้อีกรอบนะครับอันนี้ใบหนึ่งอันนี้คู่หนึ่งนะครับ ถาดมันจะพับได้นะครับ เอียงข้างได้เวลาตัดคันนา อ่ะเดี๋ยวเรามาชมการตัดกันครับผม ติดแล้วนะครับ ติดแล้วก็คันเร่งนะครับ อ่าฝั่งนี้อันนี้กำ อันนี้ใบมีดนะครับฝั่งนี้เป็นใบมีดนะครับฝั่งนู้นให้เดิน อ่านี่ก็ตัดเลยนะครับ นี่ก็จะตัดประมาณนี้นะครับผม อันนี้ร่องที่ตัดมานะครับ ความเร็วเราสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวมาแล้วครับผม นี่เลี้ยวไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นแนวมาเลยนะครับ ตัดในสวนก็ได้ครับตัด สวนผักสวนทั่วไปนะครับหัวคันนาครับ หัวคันนานี่คือไปกลับนี่คือเกลี้ยงเลยนะครับ ใบมีดกับตัวกำเดินแยกกันนะครับซ้ายขวานะครับจะเดินอย่างเดียวก็ได้นะครับเวลาเดินเข้าสวนนะครับ อันนี้คร่าวๆผมยังไม่ได้เก็บงานละเอียดให้นะครับ อันนี้เทสให้ชมก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยเดินไปนี่เลย นะฮะตัดก็จะประมาณนี้ฮะเป็นแถวเรียงเลยครับผม เดี๋ยวผมเช็คความรายละเอียดให้อีกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ